4ประตูสวยๆ จะพลาดคันนี้ไม่ได้เลยค่ะ บอกเลยว่าสวยมากๆ แม้แต่สีหรือว่าแม้แต่ปีเขาดีหมดเลยค่ะ ปี 6 65,415 กิโลเมตร เครื่องยนต์ดีเซล 2,393 ซีซี เครื่องยนต์ 4 สูบ สีเทาดำค่ะ กระจังหน้าสีดำตัดกับสี silver บิ๊กเบิ้มแบบนี้ไฟตกแต่งมาครบพร้อมอย่างนี้ไม่มีได้หรอคะลูกค้า บอกเลยว่าแค่แม็กได้ไปก็คุ้มแล้วแม็กสวยๆทั้ง 4 เส้นเห็นไหมคะ เป็นแม็กสีดำตกแต่งกับตัวหนังสือสีแดง เข้ากันอย่างลงตัวกับรถสีเทาดำเลยค่ะ ตัวบันไดข้างก็มีให้คิ้วกันสาดประตูแต่งมาให้แล้วมือข้อจับเป็นสี silver ค่ะ ตัดกับสีเทาเลย คันนี้นะคะเบาะผ้ากำมะหยี่เป็นลายริ้วๆในตัวดูหรูดูดีมีชาติตระกูลค่ะ พวงมาลัยไม่ใช่multifunction แต่ก็ดูดีเหมือนในแบบของเขานะคะ หน้าจอบอกเวลาดิจิตอลวันที่ดิจิตอลค่ะ ระบบ Passenger Airbag คู่หน้า หน้าจอ LCD ใหญ่ๆ touch screen ตรงนี้นะคะ ปรับแอร์ตรงนี้เสียบชาร์จ USB ข้างล่างนี้และเป็นเกียร์ manual ค่ะ ใครอยากได้ราคาดีๆ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนประเทศไหนอยู่ที่ไหนจังหวัดใด มารับราคาดีๆ ได้ที่กาฬสินธุ์ง่วนเชียง 570,000 บาทค่ะ 0858858495 ช่องทางติดต่อบน Facebook ค่ะ